This PC 2 of 49 shows the disk drive and hardware connected to this computer จุด tooltip
ToolTip ใน NVDA มารู้จักกับตัวนี้กันดีกว่า
หมอคอมรีวิว
ครับผม สวัสดีครับ ผมนายหมอคอมสุทธิโชคนะครับ บริการหมอคอม 1414 พลัสวันนี้ ก็วันที่ 25 มีนาคม 2563 มีโทรศัพท์เข้ามาสู่บริการหมอคอมบอกว่า ช่วยฟังเครื่องของผมหน่อย
มอคอมโน้ตบุ๊ก1 of 49 Date created :7/23/2049 41:07 am tooltip
ToolTip ไปที่ไหน อย่างเช่น ตอนนี้ผมอยู่ที่เดสก์ท็อปนะครับ ผมไปที่ถังขยะ Recycle Bin ดีกว่า
R Recycle bin 3 of 49
อ้าว ไม่อ่านเลยป่ะ อยาก
K Players Recycle bin 3 of 49 contains the files and folders that you have deleted จุด
เดี๋ยว
tooltip
ToolTip คือกดตัว R ไปไม่ยอมอ่าน แต่ว่าใช้เลื่อนอ่านนะครับ ก็มีคำแนะนำต่อจากไอเทมหรือไอคอนที่เราไปโฟกัสอยู่นั่นเอง และลงท้ายด้วยคำว่า ToolTip เมื่อใช้งานโปรแกรม NVDA แล้วเขาไปให้เพื่อนเขาลงให้ ลงมาเป็นแบบนี้แล้วรู้สึกว่าไม่อยากให้อ่านยาว อยากให้กลับมาอ่านเหมือนเดิม อยากให้ได้แค่ Recycle Bin 3 of 19 This PC 2 of 19 แค่นี้พอแล้วนะไม่ต้องการตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด ToolTip มีวิธีการตั้งค่าแก้ไขเปิดปิด ToolTip แบบนี้ง่ายๆนะครับ เพียงแค่กดคำสั่ง NVDA key Cap Lock หรือ Insert ก็ได้นะ NVDA key บวก Control แล้วก็ตัว O เป็นคำสั่งเข้าสู่ Object Presentation ครับ
NVDA Settings colon Object Presentation วงเล็บเปิด Normal Configuration วงเล็บปิด Dialog Object Presentation Property Page Report tooltips Check Box Check Alt plus T
และเราจะอยู่ที่ Report tooltip นี่เลยนะครับผมเขาเช็คอยู่ด้วย เราก็ Space Bar เป็น not check
Space not check
เท่านี้แหละครับก็จะเป็นการปิดการใช้งานการอ่าน tooltip ได้แล้ว แต่ถ้า Space Bar เช็คอยู่
Space check
นี่ครับ Report
Report tooltips Check Box Focus Check Alt plus T
เช็คอยู่เขาก็จะอ่านแบบเมื่อสักครู่นี้กันเลยทีเดียวชอบหรือไม่ชอบเปิดปิดได้ตามใจครับ Space Bar เท่านั้นที่
Space not check
Report tooltip ให้ตอนนี้เป็น
Report tooltips Check Box Focus not check Alt plus T
Report tooltip checkbox not check นะครับ แล้วเราสามารถกด Enter เพื่อยืนยันคำสั่งโอเคได้ทันที ยืนยันเลยครับ Enter ปุ๊บ
Desktop List Recycle Bin 3 of 49
เดี๋ยวลองเลื่อนลูกศรขึ้นไปที่ This PC อ้าว
Recycle Bin 3 of This PC 2 of 49
เนี่ย นี่ This PC 2 of 19
มอคอมโน้ตบุ๊ก1 of 49
ไม่อ่าน tooltip อีกแล้วครับผมเนี่ย
This Recycle Bin 3 of 49
สบายและก็หลายคนก็ไปเปิดการใช้งานมาแล้ว เอ๊หรือไม่ได้เปิดคนอื่นเปิดให้ แต่อยากจะเปิดปิดด้วยตนเองทำได้แบบนี้ครับ ชอบก็เปิด tooltip ไม่ชอบก็ปิด tooltip อีกครั้งหนึ่งครับ ใช้เพียงแค่คำสั่ง NVDA key จะ Cap Lock หรือ Insert ก็ได้กดตัวใดตัวหนึ่งนะ กดค้างไว้ Control ค้างไว้ 2 ปุ่มค้างไว้แล้วนะ แล้วกดตัว O Oscar ครับของผมใช้ Cap Lock Cap Lock Control O ปล่อยมือครับ
NVDA Settings colon Object Presentation วงเล็บเปิด Normal Configuration วงเล็บปิด Dialog Object Presentation Property Page Report tooltips Check Box Not Check Alt plus P
Space Bar ต้องการชอบใช้
Space Check
Report tooltip ให้เช็คคืนมาแล้ว Enter ปุ๊บคราวนี้
Desktop is 5K Player Recycle Bin 3 of 49 Contains the files and folders that you have deleted จุด
Why อ่าน tooltip
tooltip
tooltip หลายคนบอกว่ากดคำสั่ง 3 ปุ่มไม่คล่องถ้าอย่างนั้นก็ NVDA key บวก N ครับผมก็คือ insert หรือ cap lock ก็ได้ครับ ผมกดคราวนี้เปลี่ยนเป็น insert แทน insert N
N N 9 of 49
N N นี่คือ N Norway นะครับ N November จะเปิด NVDA เมนูขึ้นมา ให้กดลูกศรลง 1 ครั้ง
Off Studio
เอาไม่ได้เปิดแล้ว ขออภัยขออภัย insert ครั้งใหม่ insert N
NVDA menu
นี่ NVDA เมนูเปิดแล้วมัวแต่เมาส์เพลินเลยไม่ขึ้น ลูกศรลง 1 ครั้ง
Preference Sub menu P
จะมีเมนูที่ชื่อว่า preference นะครับ P ให้กดลูกศรขวาหรือ enter เข้าไป
Settings S
จะเจอ setting S นะครับ enter ปุ๊บเพื่อเปิด setting
NVDA Settings colon General วงเล็บเปิด Normal Configuration วงเล็บปิด Dialog Category
จะอยู่ที่เมนูที่ชื่อว่า General นะครับผม ให้เรากด Control ค้างไว้แล้วกด Tab เพื่อไปที่เมนู Object Presentation กันครับ Control ค้างไว้แล้วกด Tab
Speech 2 of 12
Speed Control ค้างไว้แล้ว Tab
Braille 3 of 12
Braille Control Tab
Keyboard 4 of 12
Keyboard Control Tab
Mouse 5 of 12
Mouse Control Tab
Review Cursor 6 of 12
Review Cursor Control Tab
Input Composition 7 of 12
Control Tab
Object Presentation 8 of 12
นี่ครับ Object Presentation ครับ ให้แท็บมา
Object Presentation Property
เมื่อเจอ Object Presentation นะครับ ให้กดแท็บหนึ่งครั้ง แล้วกดแท็บอีกครั้งหนึ่ง
Report Notification Check
เอาเลยเลยเลย Shift Tab Shift Tab คืนไป Shift Tab เลยอันนี้เลย
Report tooltips Check Box Check Alt plus P
นี่ครับ Report tooltip บางทีถ้าแท็บแล้วเลยไปให้ Shift Tab คืนมาครับ Report tooltip Space Bar เป็น
Space not check
not check นะครับ พอ not check แล้วกด Enter เพื่อยืนยันคำสั่งไปเลย ปึ๊บ
Desktop is off Studio 4 มอคอม
นี่ครับ
Notebook DPC 2 of 49
This PC 2019 ไม่มี tooltip อีกแล้ว
Recycle Bin 3 of 49
นี่ครับ Recycle Bin 3 19 ไม่มี tooltip อีกแล้ว ไปตรงไหนตรงไหนก็ไม่มี tooltip ก็จะนำความรู้ที่เกิดจากการถามปัญหาในสายด่วนข่าวสารความรู้ 1414 พลัสกับบริการหมอคอมนะครับ มาให้เพื่อนๆได้ติดตามรับฟังกันกับผมสิโชควรนันท์หรือนายหมอคอมสิโชคนะครับผมสื่อการเรียนรู้วันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วครับ อยากที่จะติดตามความรู้ดีๆ ก็ 1414 กด 9 และกด 2 นะครับ รวมถึงใน YouTube Channel นะครับ 1414 plus แล้วก็หมอคอม 1414 รวมถึง Facebook นายหมอคอมสิทธิโชคด้วยนะครับ ลาไปก่อนแล้วครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม